สนับสนุนข่าวโดยประตูสองคาเฟ่ มานามาล่า เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ คริสตจักรแห่งความรักในหมู่บ้านปะกุก ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นำโดยอาจารย์คำแลโบปู ศิษยาภิบาลคริสตจักรแห่งความรัก ได้จัดงานขอบพระคุณประจำปีของคริสตจักรขึ้น ในชื่องานว่า ขอบพระคุณถวายกินข้าวใหม่ โดยงานขอบพระคุณนี้จะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปี โดยงานในครั้งนี้มีท่านนายกเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม และพี่น้องที่มาจากที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากอำเภอแม่สวย แม่สาย ดอยช้าง แม่จัน แม่ฟ้าหลวงมาเข้าร่วมอย่างมากมาย ภายในงานมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำ การถวายเพลง และจบด้วยการกินข้าวใหม่ร่วมกัน NTC-TV News รายงาน